ซีรีส์มาสค์ไรเดอร์มันมีคอนเซปต์หนึ่งที่แม่งอยู่มาตั้งแต่ยุคโชวะจนถึงยุคเรวะเนี่ยคือใช้กันมาจนถึงทุกวันนี้เลยแล้วก็เป็นคอนเซปต์หรือว่าแนวคิดที่ผมชอบมากด้วยกับคอนเซปต์ที่ว่าพลังของมาสค์ไรเดอร์กับปีศาจเป็นพลังแบบเดียวกันหรือมาจากแหล่งที่มาเดียวกันแล้วมันเป็นอย่างนี้ทุกซีรีส์ด้วยนะที่มาสค์ไรเดอร์กับตัวปีศาจประจำซีรีส์อ่ะมันต้องมีพลังแบบเดียวกันหรือมีไอเทมหรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่คล้ายๆกันแล้วทำไมผมถึงบอกว่ามันมีตั้งแต่ยุคโชวะแล้วก็เดี๋ยวบอกให้มาสค์ไรเดอร์หรือ kamenrider เป็นมนุษย์ดัดแปลงที่ถูกดัดแปลงโดยองค์กรร้ายอย่างองค์กรช็อกเกอร์แต่สามารถหลบหนีจากการถูกล้างสมองมาได้เขาจึงนำพลังที่ได้รับมาเพื่อมาต่อสู้กับองค์กรช็อกเกอร์สรุปง่ายๆก็คือ kamenrider เป็นสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นโดยองค์กรช็อกเกอร์ซึ่งเป็นตัวร้ายของเรื่องมีสถานะเป็นมนุษย์ดัดแปลงเหมือนกับตัวร้ายตัวอื่นในองค์กรช็อกเกอร์แต่ต่างกันตรงที่ว่า kamenrider ไม่ได้ถูกล้างสมองสรุปก็คือองค์กรช็อกเกอร์แม่งสร้างศัตรูตัวฉกาจด้วยน้ำมือของตัวเองเนี่ยแหละครับแล้วสำหรับผมนะมันมีแนวคิดแฝงด้วยว่าพลังที่ได้รับมามันจะดีหรือชั่วขึ้นอยู่กับผู้ใช้ว่าจะใช้ในทิศทางไหนส่วนไรเดอร์ยุคโชวะหลังจากหมายเลขหนึ่งกับหมายเลขสองก็ยังคงเป็นมนุษย์ดัดแปลงเหมือนเดิมแต่คนที่ดัดแปลงส่วนใหญ่เท่าที่ดูนะเหมือนจะไม่ใช่องค์กรร้ายและจะเป็นแบบพวกจะว่าไงดีล่ะเยอะอะหลากหลายมากเลยแต่มันก็ยังมี kamenrider ที่ถูกดัดแปลงโดยองค์กรชั่วร้ายแต่ไม่ได้โดนล้างสมองและเอาพลังที่ได้มาเนี่ยมาสู้กับองค์กรชั่วร้ายอีกทีด้วยจะบอกว่าเป็นสูตรสำเร็จของ kamenrider หรือมาสค์ไรเดอร์ยุคโชวะเลยก็ว่าได้ครับต่อมาในยุคเฮเซก็เริ่มด้วยซีรีส์คูกะซึ่งในเรื่องอ่ะมันมีการบอกใบ้อะไรหลายๆอย่างมาเยอะเลยนะว่าทั้งคูกะกับตัวร้ายของเรื่องอย่างกูรอนกิอ่ะมันมีอะไรหลายๆอย่างที่คล้ายกันมากไม่ว่าจะเป็นจุดศูนย์รวมพลังที่อยู่ที่เข็มขัดเหมือนกันแถมเปลี่ยนสิ่งต่างๆให้เป็นอาวุธได้เหมือนกันด้วยและยังบอกด้วยนะว่าถ้าคูกะมีจิตใจที่ไม่บริสุทธิ์อ่ะก็จะกลายเป็นผู้ทำลายล้างโลกด้วยเรียกได้เลยว่าคูกะแม้จะมีการปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างให้เข้ากับยุคสมัยแต่คอนเซปต์ไรเดอร์ปีศาจพลังเดียวกันก็ยังคงอยู่นะครับแล้วใช้มาอย่างต่อเนื่องด้วยจนกระทั่งการมาของสิ่งที่เรียกว่า Dark Rider ก็คือเหล่ามาสค์ไรเดอร์ที่ใช้พลังตามความต้องการของตัวเองโดยไม่สนว่าจะถูกหรือผิดก็มีตั้งแต่พวกที่ทำตัวน่าหมั่นไส้จนถึงพวกที่โคตรเท่เท่บาดใจอ๋อลืมบอกไปในยุคเฮเซเนี่ยไม่มีมนุษย์ดัดแปลงแล้วนะเป็นมนุษย์แบบเพียวๆไปเลยแล้วไอ้การมาของ Dark Rider เนี่ยมันทำให้มาสค์ไรเดอร์ดูมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นต่างจากยุคโชวะที่มาแนวแบบฮีโร่ผดุงความยุติธรรมต้องมีความถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยพอมายุคเฮเซช่วงแรกๆอาจจะยังไม่มีแต่มาสค์ไรเดอร์ช่วงหลังๆอ่ะมันมีความเทามากขึ้นเลยทำให้ตัวของมาสค์ไรเดอร์มันมีมิติมากขึ้นด้วย แต่คอนเซปต์ไรเดอร์กับปีศาจพลังเดียวกันก็ยังอยู่นะ และมันจะมีคนหนึ่งที่แม่งต่างจากพวกก็คือมาสไรเดอร์ฮิบิกิน่าจะเป็นมาสไรเดอร์คนแรกและคนเดียวเลยมั้งที่ต้นกำเนิดพลัง หรือที่มาของพลังอ่ะไม่ได้เกี่ยวข้องกับปีศาจของซีรีส์เลย คือตอนผมดูซีรีส์เนี่ยผมหาความเชื่อมโยงไม่ได้เลยนะ ใครที่มีข้อมูลอยากแชร์ก็มาเม้นกันได้นะครับ แล้วเท่าที่ผมเคยได้ยินมานะ ในตอนแรกอ่ะเขายังไม่ได้คิดจะให้ฮิบิกิเป็นมาสไรเดอร์เลยนะ แต่มันต้องมีซีรีส์ไรเดอร์มาลงแบบปีต่อปีก็เลยเอาฮิบิกิมาเป็นไรเดอร์ซะเลย เลยทำให้คนดูคิดว่าทำไมฮิบิกิมันดูไม่มีความเป็นไรเดอร์เลยวะ เพราะคนทำมันไม่ได้ตั้งใจให้เป็นไรเดอร์แต่แรกไง ส่วนไรเดอร์คนที่เหลือในยุคเฮเซก็ตามนั้นครับ พลังของไรเดอร์กับปีศาจมันต้องมีความเกี่ยวข้องกันสักอย่างหนึ่งนั่นแหละ มีอะไรบ้างนะ อากิโตะกับอันโนนก็มีพลังจากพระเจ้าเหมือนกันริวคิทำสัญญากับ Mirror Monster เพื่อสู้กับ Mirror Monster แล้วก็ไรเดอร์คนอื่นๆ เข็มขัดไฟถูกสร้างและใช้โดยออฟเฟนอกเบลดใช้พลังของ Undead เพื่อผนึก Undead อุปกรณ์แปลงร่างของคาบุโตะถูกสร้างโดยเนทีฟที่เป็นญาติห่างๆของพวกเวิร์ม เดนโอถูกสิงโดยอิมาจินเพื่อต่อสู้กับอิมาจินแล้วยังข้ามเวลาได้เหมือนกันด้วย คิบะก็คือพลังของแฟงไกอา ส่วนดีเคด <laughs> คนเนี้ยมันไม่มีตัวเปรียบเทียบครับ เพราะซีรีส์ดีเคดอ่ะไม่มีปีศาจประจำซีรีส์ ขนาดบอสยังมาจากซีรีส์อื่นเลยอ่ะ แต่ใน The Movie เรื่องหนึ่งมันบอกว่าดีเคดอ่ะเป็นอดีตหัวหน้าช็อกเกอร์ แต่ผมไม่รู้นะว่าไอ้ movie เรื่องเนี้ยถือว่านับเป็นจักรวาลหลักไหม แต่ถ้าใช่ก็พออนุมานได้ว่าเข็มขัดของดีเคถูกสร้างขึ้นโดยเทคโนโลยีของช็อกเกอร์ ก็ถือว่านับแหละ ละมั้ง ต่อมากับเฮเซ phase สองเนี่ยโคตรชัดเจนเลย เพราะไอเทมที่ไรเดอร์ใช้กับที่ปีศาจใช้อ่ะไม่เหมือนกันเลย ดีไซน์ต่างกันนิดหน่อยเอง ไม่ว่าจะเป็นไกอาเมมโมรี่จากดับเบิลเมเดลจากโอสสวิชจากโฟเซ่ล็อกซีดจากไกมุ ชิปคาจากไดรฟ์ไอคอนจากโกสกาแชทจากเอ็กเซดบอทเทิลจากบิลแล้วก็ไรวอสจาก จี โอ เรียกได้เลยว่าทั้งปีศาจทั้งไรเดอร์เนี่ย มีใช้เป็นของตัวเองเลย ส่วนของปีศาจไม่มีครับ แต่มีตอนพิเศษ สอง ตอนเป็น สอง ตอนสุดท้ายที่ add เข้ามา เพื่ออะไรไม่รู้ แล้วแม่งขยี้เรื่องประเด็นนี้แบบหนักเลยอะเรื่องประเด็นที่ว่าปีศาจกับมาสไรเดอร์เป็นแบบมีพลังแบบเดียวกันน่ะ คือแม่งขยี้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับ แถมเปิดตัวไกมูได้แบบโคตรเท่ด้วย แล้วก็เป็นการยืนยันชัดเจนแล้วว่าไอ้พลังของมาสไรเดอร์กับของปีศาจที่เป็นพลังเดียวกันเนี่ย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เขาตั้งใจ ตั้งใจให้เป็นแบบนี้จริง ๆ หรือไม่แน่อาจจะเพิ่งนึกได้ทีหลัง แล้วมาทำสองตอนพิเศษของวิสาจก็ได้ ใครจะรู้ล่ะ จริงไหม และสุดท้ายยุคเรวะ เอาจริงๆนะ ยุคเนี้ยไม่ค่อยต่างจากยุคเฮเซเท่าไหร่เลยอะ่ะ คือมีไรเดอร์ มีปีศาจแล้วก็มีดาร์คไรเดอร์ที่มาพลังก็เหมือนกันด้วย แต่ต้องพูดอะไรสักหน่อยแหละ ไม่งั้นยุคเรวะมันจะมีเนื้อหาน้อยไป มาพูดถึงซีรีส์เรื่องล่าสุดอย่างกาบุดีกว่า เอาจริงๆกาบุเนี่ยที่มาของพลังของมาสไรเดอร์กับปีศาจเหมือนจะไม่ใช่อย่างเดียวกันนะ เพราะพลังของไรเดอร์มันคือขนม แต่ปีศาจประจำซีรีส์อย่างกรานิวมันไม่ได้มีพลังมาจากขนมนะสิ แต่ตัวไรเดอร์กับปีศาจมันก็ยังมีจุดเชื่อมโยงกันอยู่นี่แหละ ตรงที่ว่ามาสไรเดอร์ก็ถือว่าเป็นกรานิวเหมือนกัน อย่างตัวกาบุที่เป็นลูกครึ่งมนุษย์กรานิววาเลนก็มีการปลูกถ่ายอวัยวะกรานิวเข้าไปในตัวด้วย ก็ถือว่ามีสถานะเป็นครึ่งกรานิวได้เหมือนกัน แล้วก็วารัมเป็นกรานิวแบบเต็มตัวเลย แล้วทั้งสามคนเนี่ยก็ผ่านการผ่าตัดดัดแปลงมาแล้วเหมือนกันด้วย ส่วนเรวะไรเดอร์คนอื่นๆ ก็เทคโนโลยีของเซโรวันกับพวกมาเกียก็มาจากแหล่งเดียวกัน พลังของเซเบอร์กับเมกิโดก็มาจากหนังสือเหมือนกัน พลังของรีไวส์กับพลังของเดดแมนมาจากกิฟต์เหมือนกัน ระบบไรเดอร์ของกีสกับพวกจามาโตะก็ถูกสร้างโดย จี จี พี เหมือนกัน และสุดท้ายพลังของก็อตชาร์ดกับพวกเมากัมก็มาจากเคมี่เหมือนกัน เห็นไหมครับว่าต่อให้ที่มาของพลังมันจะไม่เหมือนกันน่ะ สุดท้ายมาสไรเดอร์กับปีศาจมันก็ต้องมีความเกี่ยวข้องกันอยู่ดีอ่ะ สุดท้ายแล้วเราได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้ ก็ตามที่ผมพูดไปครับ พลังจะดีหรือชั่วมันขึ้นอยู่กับผู้ใช้ เพราะพลังแบบเพียวๆอ่ะมันไม่มีขาวมีดำหรอกครับ มันขึ้นอยู่กับว่าคนที่เอาไปใช้อ่ะจะเอาไปใช้ทำอะไร ใช้เพื่อช่วยคนอื่น หรือว่าเพื่อสนองความต้องการของตัวเอง ตัวอย่างก็ในเหตุการณ์ Begin Nights ของ Double อ่ะ ฟิลิปก็เคยพูดนะว่าคนที่สร้างไกอา Memory อ่ะไม่ผิดหรอก แต่คนที่เอาไปใช้ในทางที่ไม่ดีต่างหากเลยที่ผิด ก็ประมาณนี้ครับ เป็นไงกันบ้างครับ เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงก็เมนมาได้ครับ และถ้ามีข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วย สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์แล้วก็ sub ช่องของผมด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ